สวัสดีครับผมโจ GelPlus นะครับวันนี้ผมเองมีเรื่องตื่นเต้นนี้อยากจะบอกกับลูกค้าทุกท่านนะครับว่าวันนี้นะครับผลิตภัณฑ์ GelPlus นะครับ มีจำหน่ายในโรงพยาบาลสมิติเวชโรงพยาบาลชั้นนำของประเทศไทยเรียบร้อยแล้วนะครับมีการจำหน่ายนะครับในร้านนะครับที่รวบรวมนะครับผลิตภัณฑ์ทางด้านสุขภาพและความงามนั่นคือ Health Choice เดี๋ยวเราไปดูกันข้างในที่ร้านกันเลยครับ ครับตอนนี้ผมเองก็อยู่ในร้าน Health Choice by สมิติเวชเรียบร้อยนะครับเราก็มี
Okay.
GelPlus นะครับผลิตภัณฑ์พรีเมียมจากสหรัฐอเมริกานะครับมาพร้อมดูแลทุกท่านนะครับท่านใดก็ตามที่มาโรงพยาบาลสมิติเวชอยู่แล้วไม่ว่าจะมาตรวจสุขภาพหรือมาหาคุณหมอนะครับก็มาที่นี่ได้เลยนะครับเรียกว่าเป็นอีกทางเลือกหนึ่งสำหรับท่านที่ดูแลสุขภาพครับ ตอนนี้ผมเองก็อยู่ที่หน้าร้าน Health Choice by สมิติเวชซึ่งเป็นร้านที่รวบรวมนะครับผลิตภัณฑ์ทางด้านสุขภาพและความงามชั้นนำนะครับที่ผ่านการคัดเลือกมาโดยโรงพยาบาลสมิติเวชเท่านั้นนะครับอย่างที่ทุกท่านนะครับได้รู้จักกับผลิตภัณฑ์ของเรานะครับ GelPlus มานาน มักมีคำถามในใจนะครับหรือบางทีอาจจะมีการถามกับตัวแทนของเรานะครับว่าผลิตภัณฑ์มีคุณภาพสูงขนาดนี้จากสหรัฐอเมริกาเนี่ยทำไมไม่มีการจำหน่ายในโรงพยาบาลบ้างนะครับเพราะบางท่านอาจจะมาโรงพยาบาลแล้วอาจอยากจะซื้อติดมือกลับไปวันนี้นะครับสิ่งนี้เป็นจริงแล้วนะครับถ้าท่านมาที่โรงพยาบาลสมิติเวชเมื่อจะมาตรวจสุขภาพหรืออะไรก็ตามนะครับในบางสาขาท่านสามารถมาซื้อได้เลยนะครับ
Okay.
แต่ขอบอกครับว่าโรงพยาบาลสมิติเวชเป็นโรงพยาบาลมีหลายสาขาทั่วประเทศก็จริงนะครับแล้วก็มีการเรียกว่ามีชื่อเสียงนะครับที่หลายท่านนะครับใช้บริการอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะไม่สะดวกเพราะว่าตัวแทนของเรานะครับจะดูแลได้
Okay.
ส่งถึงบ้านได้นะครับท่านใดก็ตามที่อยากจะรู้เรื่องสุขภาพนะครับตัวแทนของเรามีการอบรมทางด้านสุขภาพมายาวนานมากกว่า10 ปีจะสามารถดูแลท่านและส่งสินค้านะครับไปถึงบ้านท่านได้และขอบอกว่าราคาของจากตัวแทนของเรานะครับเป็นราคาที่พิเศษสุดแล้วที่จะให้กับทุกท่านนะครับดังนั้นถ้าท่านอยากจะทานผลิตภัณฑ์ดีๆและได้การบริการเรื่องของการคำปรึกษาเรื่องสุขภาพตัวแทนเราจะดูแลท่านได้เป็นอย่างดีครับยังไงติดต่อตัวแทนของเราทั่วประเทศได้ครับ